มันย่ำขายมันวางก็จะเอาออกมาขาย
อ้าว
มันมีคนบ่อปลาเป็นว่า
ก็สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
เรื่องคนปลาเนี่ยขายน้ำกับว่าท่าน
อืม พาพี่น้องมาเบิ่ง ตุ้ม ตุ้มปลาขาว ตุ้มปลาขาว ตุ้มปลาขาวอีไทคันทางอื่นนี่เพิ่นสิเอิ้นปลาขาวอีไท แต่ว่าอยู่ อยู่แถวบ้านเฮานี่เพิ่นสิเอิ้น ปลาขี้เหล้า ก็สิเอิ้นปลาขี้เหล้านี่ เพราะว่า เพิ่นใส่เหงี่ยนี่ต้องใส่ขี้เหล้าเนาะแม่นบ่ใส่ขี้เหล้าโทเนาะ
เออ
เพิ่นเหงี่ยที่เพิ่นเอาใส่ตุ้มนี่เพิ่นใส่
ที่เราโท
ขี้เหล้าโทเหล้าโทที่เฮา
ที่เราต้ม
เหล้าโทที่เฮาอั่นใส่กินน่ะ
ที่เราต้มมันจะว่า
อ่าเหล้าต้มเหล้าโทเฮานี่ เพิ่นสิเอาขี้เหล้าใส่ ปลาที่มันเข้าก็ ปลาขาวอีไทนั่นล่ะพี่น้องไทยทั้งทั้งอื่นเพิ่นก็เอิ้นปลาขาวอีไท แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นปลาขี้เหล้าเอิ้นปลาขี้เหล้า
ที่เรา
เออเอิ้นเอิ้นตามชนิดปลาที่เขาตุ้ม
มันเอื่นมันเอื่นเป็นไปไทย
อืม ที่ เป็นลายขางแดงๆหั่นเนาะ
อืม
ปลาขาวนั่น อันนี้งามันพี่น้องงา นี่ล่ะงาที่เพิ่นใส่ก็ได้
มันเขาบนแข้งเขาเนี่ย ไปไทย
มันเข้าอืมเข้าทั้ง
แข้งเขา
มันเข้าทั้งตั้งล่ะ ดิ งามันก็ได้ แต่ปลาอันอื่นก็บ่ค่อยเข้าได้ตุ้มแบบนี้นะ
บ่
เข้าแต่
นี่ป่าไทยล้วน
เข้าแต่ปลาอีไทยล้วนๆเข้าปลาอีไทยปลาอันอื่นเข้าก็น้อยนักน้อยนะ แต่ว่าปลาอีไทยนี่สิเข้าดี เป็นเป็นตุ้มปลาขาวอีไทย เลือกปลาอยู่ที่ตุ้มก็ได้ หรือสิเป็นน้ำเงีย
มาพูด
เงียมันนี่เพิ่นสิ เฉพาะเจาะจงตั้งแต่ขี้เหล้า ขี้เหล้าโทเหล้าโทเหล้าที่เฮา อ่าใส่ไว้กินเออใส่ไว้กินเฮากินน้ำมันแล้วเฮาก็ปั้นเอาขี้มาใส่
ขี่มัน
วิธีใส่นี่ใส่จั่งใดตู้เทลงรถบ่
อ้าวก็ เทลงรถแล้วแล้วก็
อันนี้ อันนี้ฝาฝาปิด
เอา ซักลักไว้แล้วก็ฟดห่มใช่ตัว
อืม ฝาปิด
มัดฟดห่มแล้วก็ซักลักไว้
ฝาปิดเพิ่นก็สิเป็น ฝาปิดก็ใส่กระโปงบักพร้าว
เออ
เด้กระโปงบักพร้าว
ข้านสารเด้
<laughs> ง่ายขนาดกระโปงบักพร้าว อืม ปิดข้างใน เห็นดิ ข้างในเพิ่นบ่ไปใส่จักเทื่อ จนมีแต่ยักษ์ใหญ่
อืมจะแล้วไม่โดนนะนะ
มียักษ์ใหญ่จับ นี่งามัน
มันงามันนั่นหว่า
นี่งา
สายสายสไลมัน
อ่างา
เออ
ให้เบิ่ง
ถ้าจะเลยจ้องไว้แล้วมันหลุดเท่านั้น
เจาะๆงามันก็ได้ ให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่ง งาในตุ่มถ่ายในตุ่มให้เบิ่ง นี่ล่ะทรงตุ่มเพิ่นก็ได้เป็นแบบนี้ล่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดเป็น บ้านใดมี ปลาขาวอีไทปลาขี้เหล้านี่ล่ะ กะสานตุ่มแบบนี้ ก้นมันก็สานแบบกระตานี่ล่ะก็ก้นแบบกระตา
คุณนาง
ก้นก้นแบบกระตา เฮ็ดตอกสั่งก็แบบนี้ล่ะแล้วก็ สานขึ้นไป ทางเทิงเพิ่นก็สิมาไผ่กลม สานขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งแล้วเพิ่นก็สิมาไถไผ่กลม ไผ่กลมแบบนี้ แล้วก็มาม้วนปาก
ตัวไปไทยตัวนี้
มาม้วนปาก
ตัวซ้ำ ฝ่ามือเพีย
เออเพิ่นก็พับแล้วก็ม้วนใส่ด้ายไนลอนเขียว
อยู่เขตอุบล ก็จะเห็นว่าเป็นพวกเขามาขายอยู่
นี่แหละม้วนไปม้วนไปแบบนี้ล่ะบ่ยากดอก
โรงพยาบาลศรีนครินทร์ โอ้เขาจะไปหาหมอ
ตอกสั่งมันก็สานขึ้นมาฮอดทางเทิงนี่เพิ่นก็สิมาโฮบเข้า สองเส้นเป็นเส้นหนึ่งโฮบเข้าเพื่อสิให้คอมันจ้อมแล้วก็ มาแหวปากออก เดี๋ยวเพิ่นก็มาเจาะใส่งา เจาะใส่งานี่ก็
ไม่กลม
นี่ เพิ่นสิใส่ ไม้สองตัว เป็นติ้วเป็นติ้วไม้แข็งจักหน่อย เสียบรองไม้ตอก เสียบรองไม้ตอกแล้วก็ ลงมาทางลุม ลงมาทางลุม ตัวนี้ก็สิใส่ไม้ผ่าแปะๆแล้วก็มากล้วย มาปาดให้มันเป็นกลมๆมาแปะใส่หม้องนี้ไว้แล้วก็ ใส่ไม้ตอกมัดไว้
ไม่มอบปากงา
ไม้มาปากงาน
ไม่มอบปากงา
แล้วก็ ไม้ตัวนี้ก็
ไม่มอบปากงา
ไม้ตัวนี้ก็สิยาวลงพี่บัดนี้ เนี่ยสิยาวมาขัดอยู่ก้นพี่ สนไม้สนไม้ตัวนี่ สิเอาลงมาขัดอยู่ก้น แล้วก็ ให้มันแน่น แล้วก็เพิ่นก็เจาะรู เจาะรูใส่เหล็กแหลมเผาไฟเจาะรู หรือใส่สว่านก็ได้ มาที่นี่ เวลาเพิ่น ถักง่านี่เพิ่นสิถักติดกับไม้ เนี่ย เพิ่นสิเฮ็ดกรงไม้นะเพิ่นสิถักแล้วเพิ่นก็ใส่กรงไม้ นี่ถักง่ามันนี่เป็น
ที่ก็ไม่กับแม่นคือว่าไหวแล้วมัน
เออ อ่าติดกับกรงไม้หรือหวายก็ได้นี่
เราไว้สอดมัน
อ่าสอดเอานี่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 
ที่กลุ่มเราไว้สอด
ลองลงมาลองลงมาโค้งลงมา แล้วก็สิมา นี่มาสอด สอดลงมาทางนี้ เนี่ย เพื่อว่าให้ ให้อัน ให้งามันนี่มาติดกับหู งามันก็จะมาติดกับหูนี่ แล้วก็มัดติดไว้นี่ มัดกง มัดกงติดกับนี่ไว้ เนี่ยงามันก็สิเป็นย่านๆจังซี่นั่น งามันก็ใส่อาศัยเหลาไม้ลีกน้อยๆ เหลาลีกน้อยๆ แล้วก็ใส่ด้ายถัก ด้ายเนี่ยเพิ่นบ่เอาด้ายแข็งเด้อพี่น้องไปเอาด้าย เขาเอิ้นด้ายหยังก่อนเนี่ยตุด้ายที่เอามาเฮ็ดฟืมเฮ็ดหยังนี่วะ
ได้เย็บผ้า
บ่แม่นด้ายด้ายเฮ็ดฟืม เนี่ย เขาเจ้าเอิ้นด้ายหยัง
ได้คือมันบ่จะเข้า
บ่ เนี่ย
ได้เย็บผ้านะ
เอ่อด้ายเย็บผ้า เอามาฟันเอาบ่ บ่แม่นด้ายอันนั้นเป็นด้าย เป็นด้ายละหันหรือด้ายหยังเป็นด้ายอ่อนๆเด้อพี่น้องอย่าสิเอาด้ายแข็งเด้อเฮ็ด เฮ็ดงามัน มาถักงานี่ใส่ด้ายอ่อนๆ แล้วก็ สนด้ายนี่มัดมัดงามันนี่สนด้ายมัดงา มัดงามันนี่ติ่งขึ้นมาใส่พี่
สายยิกมัน โคนสายยิก
เออสายหยิกมันน่ะสายหยิกน่ะติ่งขึ้นมาเทิงๆพี่
มันมันย้อน งามันย้อน
นี่ ให้สภาพงามันสิอยู่แบบนี้บ่ให้มันหย่อน นี่คืองามัน มันสิสานกันจังซี่แต่ว่ามันนั่งเป็นหลมๆหนึ่งดอกคันมีป่ามีหยังเข้านี่มันสิ เอ่อมันสิบ่ของมันสิเข้าได้เลย นี่ล่ะ ก้นมันก็ ก่อคือกระตากะมองนี่ล่ะหั่นน่ะ อ้าวพี่น้องผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดอยากลองก็ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตุ้มปลาขาว ปลาขาวอีไทปลาขี้เหล้าเฮานี่ล่ะ บ้านเฮาเอิ้นปลาขี้เหล้าเพราะว่าเอิ้นตามที่มันเข้าตุ้มขี้เหล้า เงียมันน่ะต้องเป็นเงียขี้เหล้าโดยเฉพาะ เงียน่ะเอาเงียขี้เหล้าขี้เหล้าที่เฮา ใส่กินน้ำมันแล้วก็ตอนมันนี่เฮามาปั้นปั้นเอาขี้มันเนี่ยมาใส่ เวลาใส่เนี่ยก็ถิ่มลงไปโลดบ่ตัว
เออก็ จุ่มแล้วก็มีหลักเสียบตัว
จังหวะเอาถิ่มลงในพื้นมันนี่โลด
เออ
อันขี้เหล้านะ
เออ
เออเพิ่นก็กำขี้เหล้าเข้าไปวางไว้ในหั่นแล้วก็ เพิ่นก็เวลาใส่เพิ่นก็สักหลักหาสถานที่ดีๆแล้วก็สักหลักหนีบไว้เอาฟดไม้เอาหยังมาโอบ มัดฟดไม้มัดหยังโอบไว้โอบตัวตุ้มเนี่ย ให้มันเห็นแต่หูนี่ บ่ให้ปลามันมาแหบทั้งข้างให้มันให้มันเข้าหูนี่อย่างเดียว ทั้งข้างนี่ก็ เอาฟดไม้เอาหยังมามัดปิด
พูดไม่
เสียบ
เปียดอ้อม
เสียบเฟียดอ้อมไว้ก็ได้ สำหรับบ่ให้ปลามันแหบกินทั้งนอกได้
เออ
ให้มันเข้าหูนี่อย่างเดียวมันเห็นหูมันก็สิเข้าไปกิน
มันเข้างานรถ
อันนี้คือตุ้มปลาขี้เหล้าเด้อพี่น้องเด้อตุ้มปลาขาวอีไท ขันบ้านพี่บ้านน้องทั้งใดพี่น้องป้องไปเฮาทั้งใดมี ปลาขาวอีไท หันกะ
สวนอุบลมันหลาย
เออเอาไปใส่
สวนอุบล
ส่วนมากนี่ก็สิเป็นแถบ
ที่เขาไปขายโรงพยาบาลศรีนครินทร์
เขื่อนแถบแม่น้ำใหญ่ๆล่ะ แถวแม่น้ำซีแถวน้ำโมงน้ำอันแถวหนองค้างหนองคายกันน้ำโมงน้ำสวยไปสิล่ะ
เออนี่ละนี่
น้ำฟ้าน้ำโมงแถวบ้าน บ้านเฮานี่ใส่น้ำฟ้าแต่ว่าคันแถวทางอื่นก็น้ำซีน้ำมูลน้ำอุ่นน้ำใดมีเบิดล่ะคันมีป่าพวกนี้ไปใส่เลย ฤดูใส่นี่ก็คือ <coughs> ช่วงน้ำลงเด้อพี่น้อง
ถูกเกี่ยวเขา
หลังจากเอ่อช่วงเกี่ยวข้าวน่ะหลังจากน้ำ น้ำมันลดน้ำมันใสมันลดแล้วก็เริ่มใส่ได้ ยามเฮาเกี่ยวข้าวพุ่นล่ะ วิธีใส่ก็ได้ ให้ใส่ยามนั้น คันมันได้เข้าดีๆนี่เครื่องตุ้มเนาะตู้เนาะ
เออ
หลังเดียวนี่เป็นสิบโลก็ถือเด้อเอาจนเต็มตุ้มก็มีเด้อพี่น้อง คันคันขี้เราบ่หมดก่อนน่ะ คันปลาหลายๆนี่มันสิเข้าคักอีหลีเด้ อ่ะ พุ่นของเพิ่นห้อยอยู่เพิ่นก็มี เนี่ยพี่น้องผู้ใดสนใจก็ เบิ่งตัวอย่างแล้วก็ไปเฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อสานก็สานลายขัดนี่แหละทั้งลุ่มนี่นี่สานคือกระตากะมองนี่ล่ะ แล้วก็ใส่ไม้ทาบขึ้นมาก็มาใส่ไผ่กลม ไผ่กลมขีบลอดสองขามสองของพ่อใหญ่เนี่ย นั่นแหละแล้วก็มาแหวปากโหบตอกของสิละ อ่ะมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณที่พี่น้องเขามาเบิ่งมาชมคลิปเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ